สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน พ้อกันเช้านี้กับวันที่ 7 พฤษภา 65 ได้จ้า เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งวันนี้เฮาสิได้เห็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ว่านก็ได้เห็ดผึ้งแดง อ้อ เห็ดผึ้งแดงหน่อยเนาะจ้าเนาะ เฮากลับมาเฮาก็พ้อแล้วจ้าพี่น้อง มา มา มาพี่น้องมา พ้อแล้ว พ้อแล้ว ดอกแรกแหกหมานเฮาพี่น้องมา เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้า ดอกงามๆเลยพี่น้องนะ กวาดไปเรียบร้อย ดอกสวยๆเลย งามๆ สีแดงนะจ๊ะ สัญลักษณ์เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย สีทอง สีแดง ดอกสวยๆเลย เผิ้งแดงรังแตกจ้า ดอกงามๆเลย เห็ดเผิ้งแดงรังแตกอีกแล้วจ้า กำลังออกก็จ้าพี่น้องเอ้ย กำลังออก กำลังอันนี้เนาะ กำลังงามๆเลย เห็ดเผิ้งเขาหัวหยองเลยจ้า เห็ดเผิ้งแดงจ้าพี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆเลย แดงๆ แตก อยู่ใกล้ๆกันนะจ้า เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขาหัวหยองจ้าพี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆเลย ดอกนึง นี่นี่
ยังหัวมันคือหลุด อย่าสูนมันได้ดอกหน่อย
ดอกน้อยเบิด มันคือคอยเลย งามเลยพี่น้อง เรียงรังแตกอีกแล้วจ้า กำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ละเห็ดไข่ดงพี่น้อง ปาด น่ะ ก้นดอกเดียวนี่อิ่มเลยนะ
ไงวางลงหมด
เบิ่งแน่นั่นน่ะ นี่ละลักษณะของมันเป็นสิละ นี่มีกลิ่นหอมเลยจ้ะ
เบิ่งท้องมันคักๆ กูอยากเบิ่งคักๆ
เออ เพิ่นว่า ผู้ใดว่าเคยเห็นอาเตทิมนี่เนี่ย เห็นลักษณะแนวนี่นี่ มีกลิ่นหอมเลยพี่น้อง
ลองเอาไปป่นเบิ่ง
โอ้ย ขางาใหม่ อุ้ย หอม จ้าพี่น้อง เห็ดไข่ดงจ้า โอ้ย ดอกไงนะ ดอกงามเฮีย หอยเดือกำลังจะมากิน <laughs> กำลังจะมากิน อันเฮ็ด ดอกใดบ่หอยเดือกินเขาว่าสิบ่มันว่าบ่เบื่อได้พี่น้อง นะ เดือกำลังกินแล้วพี่น้อง ส่วนเขากำจ้า ดอกหนึง อุ้ยดอกงามเนาะ บางคนก็เอิ้นเฮ็ดหวานนะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดผึ่งหวาน เอาเคยเอิ่นเขากำนะจ๊ะก็เลยเอิ่น ดอกงามเฮีย ดอกงามเลยเนาะ นะ เกียงแสบค่ะเลยนี่ เฮ็ดผึ่งเขาจ้า ผึ่งเขาทองเหลืองแล้วจ้ะ เฮ็ดไข่ดวงจ้า ดอกงามแฮงเนาะ อุ้ยนะ เด้อพี่น้อง หอมเลยจ้ะพี่น้อง หอมหอมไข่ดงอีกเลยจ้า ดอกที่สวยเลย
ดอกนึง
ดอกนี้แม่งกินแน่ สองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เขาห่อย้องจ้ะ ดอกทวนบ่คือออกบ่หลาย ดอกงามๆเลยสองดอกเป็นตัวนี้ ดอกงามแฮง ดอกแดงขาลายจ้า ออกบ่เป็นหมู่ได้อจ้าพี่น้อง ออกมันละดอกสองดอกจ้า
ดอกทวดนะ
เพิ่งสมจ้า ที่รสชาติสมได้อจ้าเฮ็ดเพิ่งสม เพิ่งน้ำอ้อยจ้า ไปได้อยู่เพิ่งน้ำอ้อยจ้า ดอกหนึง อีกสองดอก เห็ดกำลังเริ่มออกจ้ะพี่น้อง ออกบ่ทันหลายดอกจ้ะ ดอกจูมมัน เพิ่งสูมด้วยจ้า พี่น้องดอกงามๆเลยจ้ะ
เห็ดเผิ่ง
เผิ่งขมเลยจ้ะพี่น้องนี่บ่แม่นเห็ดเผิ่งท่ามเลยจ้ะ มันคล้ายๆกันแต่ว่ากินได้จ้ะ เผิ่งขมจ้า เห็ดเผิ่งแดงจ้า ดอกงามๆเลย ดอกกำจ้า ดอกสวยๆเลย รสชาติหวานขมเลยจ้า หวานจนขมเลยพี่น้อง เผิ่งกำจ้า น้ำอ้อยจ้า เห็ดตรงน้ำฝนเลยจ้า แดงดอกงามๆเลยจ้ะ ขายัง ยังงามเลย นี่ดอกหน่อยมัน ออกมันก็ดอกก็จ้ะ เห็ดเผิ่งแดง ออกบ่ทันหลายจ้ะ ดอกจะขาจอยเนี่ย มันได้ดินบ่งามกับขาบ่งามเลยจ้ะพี่น้อง ดอกงามแฮงพี่น้อง ออกบ่หลาย เพิ่นเขากำสวยๆจ้ะ เห็ดเผิ่งแดงดอกหนึ่งพี่น้อง ใส่ได้บ่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ เผิ่งส้มเลยจ้า รสชาติสิส้มนะจ๊ะเนาะ ส้มน้อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวกำลังงามเลย เผิ่งน้ำอ้อยจ้า เพิงส้มได้จ้ะอยู่น้ำกันนี่ได้พี่น้องเพิงส้มกับน้ำอ้อย อยู่ไกลๆกันเลย ได้ดอกงามๆเนาะเฮ็ดเพิงส้มเนาะ น้ำอ้อยอีกแล้วจ้ะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ หมู่เดียวกันหันนี่แหละ เดี๋ยวด้วยจ้ะ อุ้ยดอกงามเนาะ ดอกงามงาม งามเก็บดอกหน่อยบัดเก็บดอกใหญ่เนี่ยพี่น้อง เก็บแม่มัน <laughs> น่ะ อุ้ย
ยังงามอยู่
เบิ่งกระตานี่จ้า ได้เนี่ยแหละพี่น้อง เป็นเห็ดรวมนะจ้า เป็นข้าวกำจ้า หาเลย รสชาติหวานขมได้จ้า หวานบ่แห้งเลยจ้าพี่น้อง ส่วนมากสีหวานนะจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ กำหมู่เดียวกันเนี่ยพี่น้อง อุ้ยดอกนี่ ตาด งามค่ะ ผุนสองดอก ผุนดอกหนึ่งเห็นบ่
ออกเป็นหมู่เนาะ
ออกเป็นหมู่เลยเฮ็ดผึ่งเขากำ เทียมมันออกอีหลายนี่เป็นหนานนี่ได้อพี่น้อง
เปิดบุ้งไม่ตองนี่
โอ้ยดอกหน่อยลายแห้งพี่น้อง
อุ้ย
เนาะ
เฮ็ดกำลังออก
กำลังออกพี่น้อง อีกมือสองมือนี่ว่าพี่น้องทารุ่นเด้อพี่น้อง
กำลังออก
งามๆเนาะ จะดอกงามๆเลยพี่น้อง
เฮ็ดของส้ม อุ้ย
คุณนะ
แซ่บคือกันเด้อ
คุณน่ะดอกนึงงาม
ส้มคุยรวย
เห็นบ่
เห็นเห็น ไปเด้อ อู้ดอกเนาะ
ดอกงามแฮงว่ะ เดี๋ยวเด้อ เปิดออกก่อน คุณน่ะ
อู้ขา
อยู่หมู่เดียวกันกับเห็ดผึ้งส้มเด้อพี่น้อง เป็นโฮมกอเนาะจ้ะ เฮ็ดเปิ่นเขากำออกลายแห้งเลยพี่น้อง ดอกนี้ก็งาม ไม่ได้ขาอุปูอุปีอยู่ เฮ็ดเพิ่งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ แม่นเฮ็ดบ่มา เดี๋ยวเด้อเอาอันออกก่อน
เฮ็ดนะ
เออเฮ็ดอีหลี มันเต็งคุณน่ะ โอ้ย ไม่เต็งมัน หมู่นี่ประมาณจักดอก3-4 ดอกเนาะ หมู่เดียวกันนะพี่น้อง ย่างหารออีกเห็นอีก ก็นั่งดอกนิดหน่อยเนี่ย โอ้ยเห็ดกำลังสิออกพี่น้องเดี๋ยวดอกหน่อยมันนะ นี่เด้ดอกนิดหน่อยนี่
ว้าว
เอาดอกมันหน่อยแห้ง มาพี่มา พี่เดี๋ยวมาเห็นอยู่ พี่ยังมีสองดอก
นี่สองดอก
จังหวะเดี๋ยวมาพี่ยังเห็นสองดอก เอาดอกนี้ไป รสชาติเพราะมันกันก็เห็ดผึ่งแดงเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาพี่ยังเห็นสองดอกว่ะ
นี่ เห็ดผึ่งแดงได้บ่
ใช่ละ ผมไม่เห็นเลยนี่โอ้พี่ดิ
เออ
โอ้ยพี่น้อง ใหญ่เลยเนาะ ดอกงามอยู่ มันก็ตานี่จ้ะพี่น้อง ได้แน่ละพี่น้องหมานอยู่จ้ามื้อนี้หมานอยู่
หมาน
ว่าไหนหอด
หาอีกมั้ง หาไปหนึ่ง
หาอีกก่อน ตามนี่มุงมัน
แถวเงากอ ที่บ่ออกบ่
เหยียบเห็ด เพิ่งเขากำอีกแล้วจ้า เพิ่งเขากำเพิ่งวันแล้วจ้า ดอกนี้ก็ใหญ่เลย เพิ่งสมจ้า แดงรังแตกจ้าอุ้ยดอกงามแฮง นี่ดอกเดียวพี่น้อง อุ้ยดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ก็งามคือเก่าพี่น้องดีล่ะ เฮ็ดผงสมนี่ดอกนึง เฮ็ดผงสมนี่ออกโต้ทางเลยพี่น้อง นี่ ก็นั่งดอกก็งามเลยนะ เดี๋ยวดอกนึงนี่เดี๋ยว
เอาได้
จูมงามๆเลยนี่เดี๋ยว
พูดเลยดอกหนึ่งสอง
พูดเขากำก็มีมานี่ ไปจักผงเขากำไปจักผงแดงให้น้องกัน นี่ดอกนึงนี่ ผงเขากำจ้ะ
โอ้โอ้
ดอกนึงให้ผงเขากำ อยู่น้องกันเลยพี่น้อง มีดอกนึงให้ผงเขากำอุ้ยดอกงามเนาะคุณน่ะ อันนี้ดอกนึงนี่ ยิ่งไก่กัน จะเฮ็ดเป็นสุก นี่ก็ไม่อันหมดตัวนี้ คุณน่ะ
ขาฟังอุปุ
โอ้ยเสียบด้วยพี่น้องเลย ผู้ใดมักหวานผู้ใดมักหวานหวานขมๆพี่น้อง หวานอมขมไปเนาะ
เอาอยู่เลยโอ้ย
ดอกนี้สี่ดอกเลย นู่นนี่ประมาณ3-4ดอกพี่น้อง ก็นั่งดอกน้อยๆเลย ดอกหนึ่งสิ ดอกงามๆดอกนี่คืออะไร
เออเออ
ดอกงามเฮีย มาเด้อพี่น้องถอยออกมาก่อนบังใหม่ๆ เดี๋ยวดอกนึง โอ้ยคืองามสิพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกนึง ออกที่โต้ทางอย่าง คุณดิ คุณดิ
โอ้โห
คุณดิ จังจะโคยเคอยู่ เฮ็ดถึง เขากำ คนก็เอิ้นเฮ็ดถึงหวานนะจ้า รสชาติหวานขมนะจ้า ขมบ่แห้งหรอกพี่น้อง อุ้ยสองดอกตัวนี้ งามอยู่ยังงามอยู่เนาะ
งามตัวนี้
มีดอกเดียว เห็ดผึ่งแดง เห็ดผึ่งคาลายจ้า เห็ดผึ่งหวายเด้อพี่น้องผู้ลางคนเอิ้นเห็ดผึ่งหวาย พี่น้องเห็ดผึ่งแดงจ้า มีสองดอกอยู่พี่
เร็ว กำลังเป็นจี
กำลังสิเริ่มออกเนาะ ถึงเวลากลับบ้านจะว่าไปที่ละ
ถึงเวลาใหญ่ก่อนที่จบคลิปแล้วพี่น้อง เบิ่งผลกำลัง เฮ็ดหยังผล กำลังเก็บอันดอกกระเจียว ดอกกระเจียวปีได้พี่น้อง นั่นเด็กนั่งอยู่ดอกกระเจียว
นี่
มีเด้ในอันนี้ยังอยู่
ใช่ ไปลวกกินกระปนเนาะ กระเจียวปี เบิดพี่น้อง กำลังสิเป็นดอก มาสรุปเป็นเห็ดจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดรวมเนาะจ้า เห็ดเผึ่งแดงร่างแตกก็กำลังสิออกเนาะพี่น้อง กำลังดอกหน่อยๆงามๆเลย แต่เห็ดหลายชนิดนะพี่น้องคนนี้ เอา ถ้ารอเบิ่งอีกมื้ออื่นนะพี่น้อง เอาสิได้เห็ดอีหยังแน่เห็ดก็สิเริ่มออกไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องบ้านนี้ มันก็มีซอแซ่ในนั่นจ้ามีดอกหน่อยดอกหยังมันหลายอยู่ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่นะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า
พิกัดเด้
ลืมบอกพี่กัดพี่น้อง พี่กัดกะปลาหน้าจิตไว้เฮานี่ล่ะผู้พระลานสูงนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปโซน เฮ็ดผึ่งแดงน้อยเนาะจ้าเฮามาโซนเฮ็ดผึ่งอัน แดงใหญ่ การอำเภอนาจิรวย จังหวัดอุบลนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เมื่อละจ้า